พวกเขาดูน่ากลัวนะ เห็นไหมว่ามีสองคนแค่เราสองคนเองเนี่ย
เฮ้ยเดฟนะไม่นายควรรู้เอาจริงๆนะนายก็รอดอยู่แล้วเพราะนายเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ใช่เพราะฉันเป็นทนายยังไงล่ะใช่แล้วระหว่างสัปดาห์นั้นก็ใส่สูทสุภาพปิดรอยสักๆเท่ๆงงนายไปเถอะนะแล้วก็ทำเงินให้ฉันด้วยโอ้โหคนอย่างทอมสตัมต้องชอบที่มาแฮงกับพวกนายแน่นอนเลยก็เป็นนักการเมืองก็จริงแต่เขาไม่ใช่หัวโบราณหรอกนะแบบที่นายคิดอะสักหน่อยไหมล่ะเดฟ
แน่นอนสิเอามาสิ
นี่เลยรับไปสิ ลืมจุดด้วยละ ฉันผสมแมคคารีนลงไปด้วยเนี่ยเดฟถ้าเป็นนายนะฉันจะระวังหน่อยไม่งั้นได้หลอนยาเป็นวันแน่นอน
ฉันเอาอยู่นะ
ฉันแม่งโคตรจะหลงรักนายเลยว่ะ
เฮ้ยหวัดดี
โอ้บอกจอนนี่
เย่หวัดดีจอนนี่
ไม่ได้เจอกันนานเลยน้องวาวเฮ้ยนายไปไหนมา
ไม่เจอนานแล้วว่ะ
โอ้เฮ้ยจอนนี่
อือหือ
นี่ไงเดฟกรอสแมนกลางวันเป็นทนายตัวท็อปของไชสเตอร์กลางคืนอัศวินรัตติกาลแบบแบทแมนต่อสู้กับพวกบริษัทยักษ์ที่พวกเขาเป็นคนดูแลว่าแต่เดฟนายเป็นพวกเซ็กชวลไหมล่ะ
เออ <coughs> ตลกดีนะแต่ตลกดีมาก
ฉันเดาแล้วล่ะนายคงชอบมากอย่างอื่นนะเฮ้ยจอห์นนี่เอาบ้องไหมฉันไม่เอาละฮะเดฟขอโทษนะเพื่อนฉันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะช่วยหลบออกไปไกลๆหน่อยทีฉันต้องคุยกับบิลลี่นิดหน่อยนะ
ได้
ไปเดฟเร็วเข้าออกนายดูรู้สึกซีเรียสเกินไปนะจอห์นนี่ใช่สิเราจะเอาอะไรต่อล่ะฮะจะให้มันเอากองสารคดีโง่ๆนั่นมาเข้ามาถ่ายในสถานที่ของเราเราต้องเขียนประวัติชีวะหรือไง
ไปสิ ไม่รู้สิ เฮ้ยแม่งเอ้ย
ไม่เอาน่าจอห์นนี่เขาเป็นทนายนะ ก็ช่วยเราได้หลายอย่างเลยล่ะ
ฉันขอเพิ่มหน่อย
ตอนนี้มันดูเหมือนตัวตลกมากเลยว่ะโอเคฟังนะเพื่อนยากช่วงนี้ระวังตึงๆกันหน่อยฉันเข้าใจนะบางทีเราอาจจะปรับความเข้าใจมันใหม่มันดูแย่นะฉันทำอะไรให้นายพอใจหรือเปล่าล่ะจอห์นนี่ฮะพูดมันออกมาเลยจอห์นนี่ก็ไม่นะ ฉันเข้าใจงั้นเราก็ลืมพวกนั้นไปได้ไหมล่ะมาสนุกกับการใช้ชีวิต ชีวิตมันคือความเจ็บปวดนะเว้ยเพื่อน และความเป็นพี่น้องนี่แหละ เราจะชูนิ้วกลางกับความเจ็บปวดใช่ไหมล่ะ
แม่แล้วไอ้เคยนายพูดถูกเลยบิลลี่
ใช่ นายพูดถูกเอ้ยเดี๋ยวก่อนเงียบๆก่อน อะไรกันเนี่ย ฮะตอนนี้เลยเหรอนะที่ไหนป้าเอ้ย
เอาละไปกันเถอะไป เอามีเรื่องแล้ว
แล้วก็ขับตามฉันมา เฮ้ยบิลลี่แล้วที่นายจะไปเนี่ยมันคือที่ไหนกันล่ะ
เดี๋ยวนายก็รู้เองนะจอห์นนี่
เอาล่ะพี่น้องที่นี่แหละ
ลุย
เฮ้อ พวกมันติดกับดักเราแล้วเราเข้า
แกจะต้องชดใช้ The Lost MC
อย่ามาแย้มกัน Lost MC
แขนฉัน ฉันจัดการเอง
ไปเร็วเข้า The Lost MC มันจะโดนแล้วไอ้ ฉันจะลงทันพวกแกเอง เฮ้ยกูยอมแล้ววะ
ไอ้ลูกไม่รักดี The Lost MC ไปตาย
อย่ามาขวางทางฉันสิ เดินในเคลียร์แล้วบิลลี่ฉันกำลังไป กูโดนยึดแล้ว เหลือแค่แกกับฉันสองคนสุดท้ายออกมาซะ งั้นกูยอมตายดีกว่า
อีกโรงงานหนึ่งจอห์นนี่แล้วเข้าตามพวกเขาไป
ไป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  นั่นมันอะไร เฮ้ยมาช่วยทางนี้หน่อย
ฉันกำลังไปจะ ใช่นะ
เปิดก่อนเลยแม่ละกันเออหาไป
เมื่อกี้ฉันทำอะไรอยู่เออใช่จำได้แล้ว
เราฉันด้วยจอห์นนี่ เฮ้ยมันมาแล้ว
เข้าประจำตำแหน่ง
ไปแล้วเข้า เด็กมา อ้าว กระหน่ำยิงมันเข้าไปเลยกระหน่ำยิงไปเลย
เวนเอ้ยช่วยกูด้วยเฮ้ย
ตายซะ
เราจบงานแล้วจอนนี่เราจะกลับไปที่บ้านของเรากันแต่ฉันมีข่าวร้ายพวกนายก่อนที่เราจะไปกันน่ะ เอาล่ะทุกคน ฟังฉันนะ มานี่กันหน่อยสิ มานี่หน่อย เฮ้ย ฉันมาแล้ว พี่น้อง ฉันได้ข่าวว่าเจสันถูกฆ่าตายที่โบเกอร์ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะเขาไปยุ่งกับหญิงรัสเซีย และพ่อของเธอนั้นแม่งไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ และมันก็ถูกจ้างให้มาถูกเก็บ และเขาก็จากเราไป เขาไม่สมควรจะได้เป็นแบบนี้เลย ช่างแม่งเถอะหุบปากว่าหมามึงไม่แดกข้าวซะไบอัน นี่พวกเรา เราจะหาทางแก้แค้นในพวกนั้น ไม่ว่าจะเป็นโปลักรัสเซีย หรือเชิร์ฟฉันไม่แคร์เลย แต่ตอนนี้ ฉันขอให้พวกเรานั้นทั้งหมดยืนไว้อาลัยกับเจสัน และพี่น้องทุกคนที่ชูนิ้วกลางให้กับความห่วยแตกของสิ่งที่เรียกว่าความเหมือนเดิม รู้ไหม เจสันเขายังเด็ก แต่เหยียบคันเร่งแรงกว่าใคร เขาเป็นพวกก่อเรื่องดื่มเบียร์ฆ่าไม่กลัวใคร ไม่ชอบพวกงี่เง่า มีหญิงไม่ขาด และไม่เคยกลัวหาอะไรทั้งนั้นเลย เขาไม่ได้แค่ไอ้โง่ๆคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเรา เขามีความหมายเหมือนกับครอบครัว พวกนายก็เช่นกัน พวกนายทั้งหมดอยู่ข้างฉันหมด ฉันรู้ ใช่ใช่สรุปง่ายๆ เขาเป็นผู้ชายแบบที่ฉันอยากจะเป็น เจสันไมเคิล จากไปแต่ไม่ถูกลืม เอาละเรามาดื่มให้กับไมเคิลกันเถอะ เอาละพี่น้อง หมดเวลามานั่งเศร้าแล้ว พวกเราคือพี่น้องตลอดชีวิต The Lost ตลอดไป ตอนนี้มากกว่าทุกเวลาจำไว้นะ ผู้นำของพวกนายที่พวกนายต้องเดินตามน่ะ ก็คือฉันจำไว้นะมันคือฉัน และไม่มีใครนอกเหนือจากนั้นอีก และเจอกันที่คลับเฮาส์ แล้วนายไปเอาพวกนี้มาจากไหนล่ะ ก็รู้อยู่แล้วนี่ จากคนเท็กซัสคนหนึ่งที่อยากให้นายออกจากวงการนี้ แล้วจะให้บอกอะไรอีกไหมล่ะ ฮะเอามาจากไหน <laughs> คนคุยขยะของเน่า <laughs>
ตรงนี้มีของเกิดแล้วนะบิลลี่
นายเป็นอะไรไปเนี่ยฮะ นายแม่งบ้าไปแล้วบิลลี่ งั่ง โอ้เฮ้ยจอนนี่ เฮ้ยนี่คือเลโบโลนิโค นี่พี่ชายของฉันจอนนี่ จอมเจ้าเล่ห์น่ะ จอนนี่จอมเจ้าเล่ห์สินะ เป็นไงบ้าง ช่วยหน่อยนะ คอยดูไม่ให้ไอ้คนเสเพงี่เง่าเคี้ยนี่ ให้มันเข้าคุกก่อนที่มันใช้หนี้หมดก็พอ
โอเค
ฉันจะพยายามแล้วกัน เขาขายอะไรให้นาย โอ้ ของเล่นนะเพื่อนไม่ต้องห่วงอะไรหรอกของเล่นทั้งนั้นแหละ เอาละไปกันต่อเถอะ
เฮ้ยเราจะไปไหนกันล่ะ
ไปเยี่ยมใครสักคนไงล่ะ ฉันขอร้องล่ะอย่าทำอะไรโง่ๆเลยนะ จอห์นนี่
แม่ง
นายดูเครียดนะช่วงเนี้ยนายเคยคิดว่าจะบำบัดไหมหรือเข้าดิสบาร์หรือล้างลำไส้อะไรสักอย่าง เอาล่ะเด็กๆไปกันเถอะ เรามีงานต้องสะสาง ฉันมีของเล่นเจ๋งๆให้นายดูด้วยล่ะจอห์นนี่
ว่ามาสิ
ดูเถอะบิลนายต้องการอะไรกันแน่เนี่ยนายเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย ไอ้พวก Deadbeat นี่แหละที่มันฆ่าเจสัน ฉันนึกว่าจะเป็นพวกโปแลนด์หรือพวกเซิร์ฟอะไรสักอย่างไม่ใช่เหรอ
ที่โบรกเกอร์
นายได้ข้อมูลห่วยแตกมาแล้วแหละไอ้งั่ง พวกนี่แหละที่มันฆ่าไอ้เด็กคนนั้น แล้วแกดูตัวอย่างที่แกทำสิ Deadbeat ฆ่าเจสันเนี่ยนะตัวโง่ๆเหมือนไม่รู้อะไรสักอย่างแล้วเอาปืนนี่ไปซะและยิงเข้าหน้าต่างแม่งไปเลย
มึงเลิกทำ
ง่ายๆไหมล่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วจอห์นนี่ ฝากด้วยล่ะ มึงอาจจะให้อภัย แต่ The Lost ไม่หรอก
อาเมนเว้ยจอนนี่อาเมนเว้ย
ยิงแม่งเข้าไปเลย
Wake these deadbeats up with a bang, brother.
ถึงเวลาจัดงานผู้แล้ว
แดกขี้แล้วไปตายไส้พวก Deadbeat
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยมึงจะมาอะไรกูวะ
จัดแม่งหนึ่งลูกดิจอนนี่
เฮ้ยระเบิดอ้า เชี่ย เฮ้ยกูรอดเว้ย
อ้า
มึงไม่ควรฆ่าพี่น้องของพวกกูอีกเด็ดเด็ด
มีปาร์ตี้รถตู้เว้ยเอาไปกิน บอกแล้วว่าอย่ามาแย่งกับรถเอ็มซี
เฮ้ยจอห์นนี่ยิงมันไปดิ
ลูกปืนระเบิดเอ้ย อ้า ไปตายซะจอนนี่ เราไม่ได้ฆ่าพี่น้องนายซะหน่อย พวกแกเข้าใจผิดแล้วเอ้ย โอ้ยมันตายแล้วนะดิ เฮ้ย ยังไม่ตายเอ้ย นายยังจะไม่เข้าใจอีกเหรอวะล้อเล่นสิ นี่มันขับของฉัน ไปแล้วเข้าจอนนี่เราไปจัดการพวกมันมันอยู่ด้านในนั่นแหละ กำลังตามไป เฮ้ยจอนนี่พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เอาแล้วนะ3 2 1พร้อมแล้วเตรียมอัดเข้าไปเลยนะจอนนี่3 2 1เชี่ยวโอ้ย ฉันยังไม่เชื่อเลยว่าพวกเดดบีจะเป็นคนฆ่าเจสันเอานะฉันได้ข่าวมามันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ ไม่ก็ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มัน พวกเดดบีดมีเฮโรอีนเป็นกองเลยว่ะเก็บมันไปซะจอนนี่ เก็บมันไปซะจอนนี่ เดี๋ยวนะฉันเข้าใจผิดฉันคิดว่านี่คือการแก้แค้นเจสันนะเฮ้ยจอนนี่ลูกอมติดแขนทั้ง2 ล้านนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะเว้ย
แต่นาย
คิดดูสิพี่ชาย
มันนะเว้ย
มันจะขโมยของมันหรือไงวะช้าสิว่าคิดหน่อยสิ
ช้าลงหน่อยสิรีบหน่อยเดี๋ยวก่อน
โอ้พระเจ้าบทเรียนฟิสิกส์นี่มันบ้าสิ้นดีชิบหายเลยว่ะรู้ไหมมอไซค์มันทำงานยังไงฮะจอนนี่
สอน
ปากสิฉันความเฉื่อยจากความแรงหนีศูนย์กลางหมายความว่ายิ่งล้อวิ่งเร็วเท่าไหร่มันก็ยิ่งมั่นคงมากเท่านั้นและยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งชนมันก็ยิ่งชนแรงเท่านั้นพวกเราพี่น้องร่วมมือกันมากขึ้นเท่าไหร่นั่นแหละคือเหตุผลที่เราทำทุกอย่างถึงตอนนี้ทุกอย่างมันมีเหตุผลเว้ยเราไปเร็วขึ้นนานขึ้นและเร็วขึ้นนั่นแหละ
หุบปาก
ที่เราอยู่ด้วยกันนี่นายพูดถึงเรื่องอะไรของนายเนี่ยเลิกอ่านไว้หวยพวกนั้นได้แล้วเริ่มคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่กับพวกเราเลิกยุ่งกับพวกบ้าๆบอๆเรื่องนี้เถอะนะบิลลี่แล้วไอ้พวกขี้แพ้ทั้งหลายเนี่ยบีดมันจะมาตามล่าพวกเราเว้ยว้าวนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ กังวลไม่ใช่นายหรอกทหาร ไปกันเถอะไปกัน แม่งเอ้ยบิลลี่ มึงทำไมต้องทำให้เรื่องทุกอย่างมันเป็นเรื่องยากวะ เออ ฉันว่าเรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำสักอย่างแน่บิลลี่ ฉันจะต้องหาคำตอบให้ได้